ชิ้นร้อนๆมาใหม่เลยครับผม ใครจะลองบ้าง
กินดีแฮะ ดูนะอร่อยสุดๆเลยนะ สุดยอดสิ เดี๋ยวห่อให้
พอแล้วเนี่ยทำอะไรเนี่ย ต่อยกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนคุยเอาเลย
โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ map Scary Shawarma นะ จะประกอบไปด้วยพี่โฟก พี่แม็ก พี่ปอนนะ นี่นะทั้งก็เกาะกันอยู่ตรงนี้เลย ทั้ง 4 คนของเรา เราก็จะเล่นในโหมดของเรื่องราวนะ ไอ้ map นี้ก็จะมีอยู่ 2 โหมด ก็คือโหมดไร้ขีดจำกัดก็เหมือนแบบว่าเราเล่นไปเรื่อยๆ เหมือนไม่มีจำกัดคืน แต่ส่วนโหมดเรื่องราวเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีกี่คืนนะ เราก็จะไปลองดูกันวันนี้ ซึ่งเราเคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวรอบนี้เราจะลองเล่นกันอีก ซึ่งพี่โฟกเป็นคนใหม่นะที่ยังไม่เคยเล่นกับเรา รอบที่แล้วมีแค่พี่ปอนกับพี่แม็กนะ วันนี้เราไปลุยกันเลย
ไอโฟนี่ถือว่าเป็นรุ่นน้อง
ใช่ มีเรารุ่นพี่3คนไง มันจะพี่สักแค่ไหนเชียวอะ
อ่ะ
เรียกกูว่าเซ็นไปหน่อย
เออ
เอาดิโฟกเรียกพวกกูว่าเซ็นไปดิโฟก
เป็นไปดิ
เล่นไป
โอ้
เฮ้ยมึงดูตัวอะไรอยู่นี่
ไอ้พวกมึงกลัวพวกกูจะเป็นแบบนี้นี่
ไหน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 
นี่อยู่ถังเนี่ย
แมวเนี่ย
อ๋อแมวแมวแมว
จับได้ไหมเนี่ย
ทำไมหางมันเป็นวะ
โอเค
เหมือนงูไอ้นี่เลย งูที่พิษแรงที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
ตอนนี้ งูอะไรงูกระปะ
งู อะไรวะ
งูไอ้นี่ไงที่เราไปเจออ่ะงูทับสมิงคลา
งูสามเหลี่ยมอะ
งูสามเหลี่ยม
<laughs> โอเคเราไปเปิดร้านกันดีกว่า
อืม มันให้เราทำไมเนี่ย
มันให้เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเราต้องอยู่ขายของเว้ยเราโดนจ้างเป็นพนักงานเว้ยโหเกมเสียงดังมากไปมึง ใช่มันให้เราแบบ
มึงเจอผีเนี่ย
มาขายของที่นี่เว้ยแบบว่าในยามค่ำคืนแล้วต้องเอาตัวรอดจาก ประสบการณ์ที่เรียกว่าอะไรอ่ะ
แล้วใครยังไม่เข้ามาวะ
เหมือนแบบมันจะมีแบบ
ไอ้ฟอร์ด
ปรากฏการณ์
ดูดิเหี้ยผีวะ
ที่แบบน่ากลัว
ใช่แปลกๆถ้าแปลกๆเราก็ปิดร้านหนีเลยไม่ต้องขายให้
ใช่เราต้องดูด้วยว่ามันเป็นคนหรือไม่เป็นคนดูผ่านกล้องอ่ะ กับดูพฤติกรรมของมันอ่ะว่ามันแปลกหรือปกติ
เกม
อ่ะเรามาดูกฎกันดีกว่ายินดีต้อนรับสู่การเปลี่ยนกลางคืนงดสงบเงียบ <laughs> และปฏิบัติตามกฎถ้าลูกค้ารอยยิ้ม มาเข้ามอบโซดาให้เขา กล่องที่เปียกและเคลื่อนที่เขาให้คุณ อะไรวะ
เฮ้ยทำไมมันเดินมางี้วะ
อะไรวะใครวะ
เนี่ยลูกค้ามาแล้ว
มันทำไมมันมาดจังอะ
เออ
เฮ้ยเน็ต
ว่ามา
โอ้ชาวามาตอนนี้และโซดาด้วยโอ้โห สั่งจังอะ
ปกตินะดูกล้องแล้วปกตินะคนเนี้ย
โอเคปอนไป นายมีประสบการณ์ในการทำไก่เมนโดรินายต้องทำสิ่งนี้ให้ได้
เน็ตกูเป็นไรอ่ะ
ทำไมวะ
เนี่ยไงมันอู้ไงมันอู้
เอออู้ปะเนี่ย
กูไม่ได้อู้ไปกูจะทำไงเนี่ย
นี่ไงโฟกมันมีสวิตช์เขียวๆเนี่ยมึงเห็นไหมมึงลองทำตามมันเลย
มันหยิบยังเนี่ย
เออ
ลาวา ลาวาคือแผ่นแป้งปะหรือว่า
ใช่ใช่อ่ะเพิ่มซอสเพิ่มซอสเลือกส่วนผสมก่อน
ทำไมกูวางไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่คน
คนดิเฮ้ยทำไมผมมันเป็นงั้นอ่ะ
จริงเหรอ อุ้ย
มี
ใช่ไหมมันใช่ทรงผมปะวะน่ะ
อ๋อมันมีคนอื่นทำอยู่เหรอ
ไอสัตว์ไม่ใช่โมเดลแม่งง่อยๆอะวะแบบไอ้เหี้ยสุดซูนิโออะ
เดี๋ยวกูทำเองกูเสิร์ฟเองรอบนึง เพิ่มชีส
โอเค งั้นนายเกมทำนะ
มันใครทำ มันใครทำก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ
มันน่าจะทำต่อเนื่องกันได้ปะ
เออแม่งแย่งกันทำอีกไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็คือถ้าใครหยิบของใครหยิบอะไรที่มันสามารถใส่ได้ก็คืออีกคนก็ใส่ได้เลยเหรอ
ใช่ใช่น่าจะประมาณนั้นเท่าที่กูสังเกตนะ เฮ้ยอย่าลืมโซดาอย่าลืมโซดา
พวกใคร
อ่ะส่งให้ละ
ไอเกมหยิบของเดี๋ยวกูบางเขียงเอง
ได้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 
แล้ว ไอ้สองคนที่เหลือก็ทำอะไรเออ
อุ้ย มึงอะไรอยู่ข้างหลังวะน่ะ
ทำไมมีรถเออข้างหลังไหน
นั่นข้างหลังลูกค้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรไอ้ทำไมมันเต้นเฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
เหี้ยไม่ได้ไปยืนเต้น เชี่ยวะเนี่ย
มึงโดนไหมกูโดน jump scare เมื่อกี้
ไม่โดน ต้องปิดร้านไหมอ่ะหรือว่า
ไม่โดนกูไม่โดน
กูมองมันเฮียเมื่อกี้กูมองมันแม่งเด้งใส่หน้ากูเลยไอ้เหี้ย
ต้องปิดร้านไหม ต้องปิดร้านไหม
ยังลงมั้งยังไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดกูโดนจำไปแล้วเฮียเมื่อกี้เกือบกรี๊ด
ปิดร้านยังไงวะ
เหี้ยปิดปิดปิดกูกลัวกูกลัว
มีคนมามีคนมาเฮ้ยทำไมมันเดินอย่างนั้นอ่ะ
ให้มันมาเต้นอะไรอยู่ตรงนี้
เอา ปิดเลยเหรอ เฮียเมื่อกี้มันเด้งใส่หน้า
ไอ้เหี้ยแม่งยืนเต้น
มึงเนี่ย
กูเลยกูไปมองหน้ามันอ่ะ
ใส่กูเฉยเลยไอ้เหี้ย
มึงดูไอ้ตัวเหี้ยนี่มันโผล่ขึ้นมาอีกแล้วไอ้ตรงจากดินเนี่ย
จากดินโผล่มาอีกแล้วเหรอ
เนี่ยข้างตู้เย็นเนี่ย
โอ้
เราทำผิดกติกาอ่ะ
ใช่กูโดน jump scare มาลองเปิดดิ
โอ้ไม่ใช่
เดี๋ยวนะมึงก้มดูกล่องผัก
เราทำ กติกามาชาล่า
ฮะ
พกดูกล่องผัก
เฮ้ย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 
กล่องผักมีอะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่คนไม่ใช่คนไอ้เหี้ยต้องยิ้มป่ะ
ปิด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 ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยยิ้มแบบนี้ยิ้มแบบนี้
มันมีมืออะไรก็ไม่รู้
มีมืออะไรอยู่กล่องผักข้างล่างเราก็ไม่รู้มึงดูดิ
ไหนไม่ม
ไหนี
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
มึงเห็นคนเดียวไหมกูไม่
ดูข้างๆ
มือ
เห็น
กล่องผักสิ
มือมันมีหัวด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดู
ไม่มีมึงมั่วแล้วกูไม่เห็นอะไรเลย
กูเห็น
อ้าวเรียบร้อยแล้วนะ
มันไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย
กูไม่มีจริงๆอ่ะโอ้โห มันไปยังวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยข้างตู้เนี่ย
ดูกล้องดูกล้อง
เขาบอกว่า
อัพไซด์ดาวเปล่า
มันเหมือน
โอ้ยลูกค้ายิ้มมอบโซดาให้มันมอบโซดาให้มันมันไปยัง
เป็น
มันอยู่หน้าร้าน
เอาโซดาให้มันเอาโซดาให้มันกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
โซดาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ส่งแล้ว อ่ะให้โซดาแล้ว
ทำไมมึงยิ้มอย่างงี้วะเฮียไม่ม็อกเกอร์เลย
นี่ไงมันให้เงินมันให้เงินแล้ว โอเคอะไรอะกระดาษกูต้องอ่านเหรอ
แล้วไอ้เฮียที่เต้นอยู่ก็คืออะไรวะ
เฮ้ยมึงระวังนะ
อ๋อมันเป็นกระดาษเหรอ
มึงระวังนะกูได้กระดาษแล้วทำอะไรต่อวะ
อ่านสิ
อ่านยังไงอะ กดใช้ไงวะมึงอ่านปะ
คุณต้องปิดผนึกไว้ใต้เคาน์เตอร์คือเฮียอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะ
มึงได้ยินเสียงปะ
มันเป็นเงินหรือเปล่า
เฮ้ยมึงดู อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้
ไอ้เฮียนั่นมันเต้นไม่หยุดเลย
มึงระวังนะไอตัวเต้นนั่นแหละกูโดนแล้ว
มึงเห็นข้าง เคาน์เตอร์
กูโดนจำไปแล้ว แต่ตอนเนี้ยกูงงว่าไอ้กระดาษเนี้ยที่กูถือเนี่ยมันทำอะไรได้มันเป็นเหมือนซองจดหมายอ่ะซึ่งกูทำอะไรไม่ได้เลย
แค่เต้นนะมันยังไม่หยุดเต้นเหรอวะเราสามารถลาก
เฮ้ยมันมีตัวอะไรเกาะหน้าต่างไม่รู้
อุ้ย
ไหน
มึงดูหน้าร้านดิ
เฮ้ยตูเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันก่ออย่างนั้นอ่ะ
เออ
แต่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงตดเหรอ
เออ
ได้ยินปะ
อุ้ย อุ้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่เสียงสด
เฮ้ย บนตู้เย็น
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
สัตว์
เหี้ย
ตกใจมากไอ้เหี้ยกูหันแม่งเด้นเลยแม่งติ้นเลย
อ่านใจหมดเลย
ไอ้คุย
เด้นเลย
เด่น
เดี๋ยวนะมีคนทำไอ้นี่ยังชัวร์มาหรือยัง
เด้งเด่นเลย
เออยังไม่มีเลยดีกว่ามา
เดี๋ยวนะ เที่ยงคืนครึ่ง
คารถที่มีคนขับจะมาถึงเรามันคืออะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมไฟดับเฮ้ยตัวอะไรข้างนอกตัวอะไรข้างนอกพวกมึงเห็นไหมพวกมึงเห็นไหม อยู่ตรงป้ายรถเมล์อ่ะมึงเห็นไหม
หลังป้ายเหรอเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้
ตรงป้ายรถเมล์มึงเห็นไหม
ไหนวะ
เออเหี้ย
ปิดประตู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 
มันไม่ตีสองเลยนะ
เฮ้ย
ทำไมไฟกระพริบอ่ะ
นั่นดิ
ไอตัวนั้นมาไง เฮ้ยชิบหายแล้วไอตัวถังนี่มันเริ่ม
เอา
อุ้ยอุ้ย
ขึ้นมาแล้วว่ะ
นี้เอานี้
เฮ้ยมึงดู
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
ใต้เครื่อง ชงกาแฟ
โอ้ยไฟพังอะไรตอนนี้วะ
อีเหี้ยดูไม่ได้จริง
ลองเปิดได้เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ย มันกระพริบ
ปิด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 มันจะพุ่งเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ปิดดิมึงเปิดทำไม ใครเปิดอ่ะ
คืออะไรเมื่อกี้คืออะไรกูดูกล้องอยู่
มันคือผีแก่ไง
ผี
เหี้ยแก่แล้ว
ผีแก่
เออมันลอยอยู่เว้ยเมื่อกี้
กูถามหน่อยไอ้เหี้ยร้านเนี้ยได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยไปหามึงอะ
นี่ไง 6,000 ไงเราได้6,000ตอนนี้ กูเปิดนะ
ดูเหมือนว่ามันต้องรอจนไฟแบบอันเนี้ย
เฮ้ย
หายกระพริบก่อน
มันมาแล้วพวกมึงดู
อุ้ย มันมาแล้ว
ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะเอาอะไรอ่ะ
เราต้องปิดเราห้ามขายให้มันด้วย
เอาชวาม่าเปล่า
ปิดไม่ได้ด้วยเหรอเดี๋ยวนะทำไมปิดร้านไม่ได้อะ
ต้องปิดหรือเปล่า เฮ้ย
ต้องเอาน้ำให้มันเปล่า
ปิดได้ปิดได้
ไอคนนี้ห้ามขายให้มันเว้ยมันบอกในกฎอะห้ามขายให้มัน
ไม่
จริงไหม
นี่ไงหายไปละหายไปละ
Faceless man come to order serve him but never look directly at his face
เปิดดิ หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
หายไปแล้วหายไปแล้ว
อ๋อย่างอ๋อไก่หมดเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ยมือโผล่ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยชิบหายเราขายผิดเหรอ
ไหน
ข้างตู้เย็น
เออใช่ใช่ใช่ขายผิด
ปกตินะ
ยัง
ปกตินะ
แสดงว่าถูกนะ
มีคนมาสองคน
เออ
มีคนมาสองคนเดินคู่กันเลยตีหนึ่งแล้วเห
ฮะ
ตีสองเลย
รอ เฮ้ยทำไมหัวมันแปลกๆกับเมื่อกี้
ตีสอง
หัวมันแบบขยับได้แบบ เหมือนมันหักคอตัวเองอะนั่นน่ะมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
อุ้ย อุ้ย
นั่นน่ะ
อุ้ย
ไหน
เนี่ย
ฮะ
ปิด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 
ปิดปิดปิด
เอาลูกค้าอาจจะคออ่อนก็ได้นะเว้ย
เนี่ยมึงดูมึงดู
มาเป็นไอ้ตุ๊กตาลมยางโชว์รูมรถเลย
เฮ้ยกล้องส่องไม่ได้กล้องไปแล้วมันไปแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
เมื่อกี้กล้องส่องไม่ได้เลยเออ
แต่เขายังอยู่ในนั้นเขาไม่ได้ออกไปนะเห็นไหมมันกำลังมาตามล่าเราเว้ย เราต้องปิดไฟปิดไฟปิดเตาย่างด่วนหรือเปล่า
ปิดแล้ว
โอเคเราต้องเงียบๆเว้ย
ปิดตู้เย็น
ห้ามส่งเสียงห้ามส่งเสียง
สองกล้องเลยปะ เราสามารถส่องกล้องดูได้ไหม
ชี้แม่งน่ากลัวมากมันมีการพูดด้วยนะเว้ยว่าเรายังอยู่ในเนี้ย
ส่องกล้องดิกูดูหน่อยนะคอบิดมาเชียว
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นมีคนเดินไปอยู่ตรงนั้นตัวยาวๆแปลก
ไหนวะ
อุ้ย นั่นใต้รถเมล์
คนบ้า
ไม่มี
นั่นไง
มีแต่อีป้าเนี่ย
นี่ป้าเออนี่ก็นั่นไงอ้าวไม่ใช่คนเดียวกันที่เราพูดถึงเหรอ
มา ไม่รู้อ่ะไอ้ป้าทำไมมันเดินแปลกๆวะ
ถ้าเออ
ๆมันเมาเปล่า
ตีอะไร
One shawarma and soda.
น่าจะได้อยู่แหละมั้งกูเอาแป้งให้มา
Long day?
กูว่าถ้าเกมนี้เพิ่มลูกซองเข้าไปมันจะมันอยู่นะ
จริง
อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
PH doctor's appointment, then shopping, my feet are killing me.
ทำไมคุยนานจังอ่ะ
Understand
อ๋อกูรู้จักแกแก
200.
อยู่แถวนี้กูเคยไปนั่งกินข้าวแก
I'll pay by card.
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
ญาติมึงเหรอ
ใช่อะไรเนี่ยทำไมกูวางของได้เนี่ย
เอาเครื่องปรุงมา
กูหลอนไอ้ข้างตู้เย็นนี่จังเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครเปิดเพลง โอ้
เฮ้ยเพลงมันเปิดมาโคตรเลย
โอ้โทษทีลูกโทรศัพท์ฉันเหรอมันบอกเมื่อกี้โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโทรศัพท์ป้าพ่อมึงตั้ง เสียงแบบนี้ไอ้เหี้ย
Here you go.
กวนตี
Finally, at least you don't mess around like the others.
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นคนมาไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเดินแปลกๆอ่ะ
นี่มันเมาหรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ย
มันเมาเปล่าคนเมื่อกี้ก็เมา
เฮ้ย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 
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย เฮ้ยมีรถ
กูว่าไม่
ลองดิ
มีรถมามีรถมา
H, hey, give me one shawarma, big one.
อ๋อมันอาจจะเมา
ตี
Hello sir, that will be 150
1:44
ไกลแล้วสินะ
rupees. Please make the payment.
เฮ้ยมันเมาจริงบ่วะ
แต่ว่า
เฮ้ยวันนี้เรารวยเนี่ย7,000แล้วเนี่ย
PH, thank you.
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูได้แค่3,000นะ ทำไมมึงได้เยอะจังวะ
กูรวยไง
ไม่ได้ครับ
กูได้เจ็ด
กูเป็นผู้จัดการ
กู
ไม่ได้
ร้านไง
7150 อ่ะ
5 แล้วเปิดวิทยุได้ปะ
แปลว่าเราทำถูกมาตลอดเลยนะเนี่ยเรายังไม่เคยไอตัวนี้ขึ้นมาเลย
วบ ถือว่าเป็นค่ำคืนที่สงบสุขนะถึงแม้จะมีตัวอะไรมาในร้านเราก็ตาม
ใช่
จริง
เออเจอไอ้นั่นเกาะอยู่ข้าง เอ้ยอะไรรถอะไร มีคนขับปิดปิดปิด
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
ปิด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  อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ปิดต้องปิดร้าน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 
กูเผยจ้องตามันไอ้เหี้ยกูเลือดออกเลย
ไปไฟไปไฟ
จริงเหรอ
เออกูก็เลือดออก
กูเลือดออกเหมือนกันเนี่ยไอปอนจ้องตาเหรอปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ห้ามมันรู้ว่าเราอยู่ อะไรวะ ทำไมเสียงดังจังอะ อ้าว
อ้าว
เหรอ
อันนี้เราชนะแล้วเหรอ
อ้าว
ไม่รอด
อันนี้ตายไหมหรือรอด
ได้แพ้เปล่า
แพ้เปล่า
อ้าวกูตาย สถานะถูกลบ
อะไรวะ